เขาบอกว่าสิ่งที่ดีที่สุดคือการได้พบคุณนะคะ เชื่อใจฉันนะ Move on การได้เจอกันสำหรับฉันมันสำคัญมาก ขออีกหนึ่งใบละกัน ฉันอยากแต่งงานกับเธอ อ่ะ เริ่มเลยนะคะ เธอรู้ไหมว่าสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับฉันน่ะ มันคือการได้พบเธอเลยนะ มันอาจจะฟังดูเหมือนไม่น่าเชื่อใช่ไหม แต่ฉันอยากให้เธอเชื่อนะว่าฉันพูดจริงๆ แล้วก็อยากให้เธอเชื่อใจฉัน อย่าเพิ่ง move on ไปไหน อย่าเพิ่งเดินจากกันไปไหน เพราะสำหรับฉันการได้เจอกันน่ะมันสำคัญมากๆเลยนะ ฉันอยากให้เราอยู่ด้วยกันไปนานๆ อยู่ด้วยกันจนแก่เฒ่า อยู่ด้วยกันจนโหผมงอก ฉันอยากแต่งงานไปกับเธอนะ อยากจะใช้ชีวิตคู่กับเธอจริงๆ แม้ตอนนี้มันอาจจะยังไม่เห็นอะไรที่ชัดเจนออกมา แต่ฉันอยากบอกเธอว่าฉันอยากให้เธอเชื่อใจฉัน เพราะสำหรับฉันน่ะ เธอคือคนที่สำคัญมากๆในชีวิต และฉันก็รู้สึกว่ามันคือสิ่งที่ดีที่สุดแล้วที่ฉันได้มาเจอเธอ เธอคือคนที่ทำให้ฉันเนี่ยรัก และอยากใช้ชีวิตคู่จริงๆนะ ปกติฉันไม่เคยมีความรู้สึกแบบนี้กับใคร จนกระทั่งมาเจอเธอหรือฉันเคยอาจจะมีความรู้สึกแบบเนี้ยนานมากแล้ว แล้วคิดว่ามันจะไม่มีกับใครอีก จนมาเจอเธอ เพราะฉะนั้นเชื่อใจฉันหน่อยนะ ฉันกำลังพยายามทำให้เธอเห็น กำลังสร้างอนาคตอยู่ เพราะว่าอย่างที่บอกว่าฉันอยากแต่งงานกับเธอ ฉันก็อยากจะดูแลเธอให้ดีในอนาคตด้วย หวังว่าเธอจะยังเชื่อใจกันแล้วรอฉันอยู่นะ นี่คือสิ่งที่เขาฝากมาบอกนะคะ ราศีเมษ ราศีธนู ราศีกุม ราศีมีน ขออีกหนึ่งใบค่ะ และราศีกันค่ะ ประมาณนี้นะคะ ซึ่งใครที่อยากรู้เรื่องราวเพิ่มเติม สามารถทักจองคิวดูดวงส่วนตัวได้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะ แล้วก็ใครอยากกดคำว่าขอบคุณหรือ Super Thanks นะคะ ใต้คลิปด้านล่างข้างๆปุ่มแชร์ก็ได้เช่นกันนะ เดี๋ยววันนี้ไปก่อนนะคะ ดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย